สวัสดีสบายดีพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อ ทุกคนทั้งกายทั้งกายสบายดีสบายดี พี่น้องมา กินมาม่าต้มยำนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลวกเส้นก่อนพี่น้อง ทำมาม่าต้มยำพี่น้อง นี่พี่น้อง ลวกเส้นก่อนเด้อพี่น้อง มาม่า เอ๊ะ เอา ของผงเอา ส่วนเส้นของเฮาค่ะมาม่าพี่น้อง <laughs> ก็ลวกเส้นผักบุ้งพี่น้อง ใส่เครื่องนะพี่น้องเครื่องต้มยำเขาซื้อเป็นแบบผงต้มยำคนอนะพี่น้อง นี่อยากกินมาม่าต้มยำ พี่น้องเอาชิมมันก่อนค่ะ เราใส่เครื่องต้มยำพอดีหรือยัง อืมโอเคพี่น้อง ใส่กุ้งพี่น้อง กุ้งเอาไปได้ปอกเปลือกเลยพี่น้องเลยบ่เป็นอย่างกินเองเนาะพี่น้อง น้อง แต่ว่าเขาใส่ไข่เด้อพี่น้องเลย จ้า มาม่าต้มยำของเราพี่น้อง มีราคาขึ้นมาเลย <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวได้พี่น้องเทใส่นี่ก่อนพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้อง โอ้ย แก๊สนะมีแต่น้ำมัน <laughs> ทอดนะพี่น้องทอดป่านะ น้ำมันหมดเลยพี่น้องแก๊สเอา เป็นราคาขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องบัดนี้ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง มาพี่น้องมากินมาม่าต้มยำนะพี่น้อง นี่ ใส่เครื่องเป็นราคาขึ้นมาเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ราคาแพงขึ้นมาเลย ว่าน่ากินบอพี่น้องน่ากินบอ เสร็จแล้วพี่น้องวันน่ากินบอพี่น้อง เอาพี่น้องมาม่าต้มยำพี่น้องจ๋ามาได้พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง เป็นราคาขึ้นมาเลยเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มาพี่น้อง ไปได้พี่น้องเท่านี้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นหมู่เป็นคู่ขอบใจหลายๆเด้อ เพื่อนๆทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบใจหลายๆเด้อที่มาเป็นหมู่เป็นคู่เฮา คลิปบ้านมาบ้าบอของเฮาเลยพี่น้อง ถ่ายบ้าบอของเฮาไปนี่แหละ สนุกไปกับทำไมถ่ายคลิปนะพี่น้อง คนอื่นน่ะเป็นตาเบิ้งคลิปแต่ละคนเท่านี้เด้อ ไปกันได้ทุกคนสวัสดีสบายเด้อ สวัสดีสบายดี สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีสบายดีค่ะบายไปแล้วเด้อ